ประนมหันนมัสการ ประสานเนื้อกล่าวไหว้พระไหว้เจ้า เป็นมงคลชัยไหว้พระอินทร์พระพรหม พระยมพระการไหว้ส่วนเนื้ออาจบนไกรลาดสิงคอนไหว้นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมโลประนมไหว้ทั่วคนพระฤาษีตาโว ฤาษีตาไฟ พระฤาษีตะไลยโกฏที่รงโรดเรืองเวทไหว้ครูปพิคิเนต พระพิคีไม โคปราดสวัสดโคอาจสวัสดทั้งคนนากาศกวกคราบสอนไทยไหว้พระภูมิเจ้าเทแม่ธรณี เจ้าทางไหว้แม่ยานาง ที่ในป่าใหญ่ ไหว้แม่โพศพ แม่ทอ ระณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพายวายคุณมารดา ที่เมตตาปกเกต คุณครูนักเทพ และทุกองค์ไป ละโคพักลักจำละโคปรำครูสอน ว่าครูสอน ที่เชี่ยวเชิงกลอน อย่าได้ขาดหายละเชิญเทพทั้งสิ้นทั้งผืนดินและแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา พระพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ว่าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาละเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญ พระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกล่องดวงใจเอ่ยช่อมากอก เจ้าดอกลำไยเอ่ยช่อ มากอก เจ้าดอกลำไย เชิญมา ไวๆสู่ปรำ พิธี ว่าเออเออ
โซซีโซซา โซตีกมหาโซตีกมหาโซตีกมหา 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 โซซีโซ ซา
ป้ายทะเบียนกยห้าแปดสี่หกจันทบุรีนะครับรบกวนขยับรถได้หน่อยนะครับแล้วก็รถวีออสนะครับวลสองสองสี่สองครับ
ยังเลยยังไม่เลิก
ครับรบกวนขยับรถได้หน่อยนะครับวลสองสองสี่สอง
จะก้าวย่างลงตรงไหน
ใช่งานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
อุ้งเท้าขย่มธรณีไหวหวั่น
กลางค่ำเลยอ่ะ
สั่นสถานทั่วแคว้นแดนสวรรค์ อันสะเทือนเลือนลั่นพิภพทั่วลา
แม่ไปไหนอ่ะไปเปล่า
แกล่งกล้าบารมีบุญเหนือสรรพสิ่ง เจ้าแห่งป่าพงไพรในธานิน ดับมนทินไสยเวทสิ้นมลาย
เอาเหรอ
ให้ดวงจิตวิญญาณได้เกรงขาม
เอาแล้วแม่อะ
เลื่องลือนามทุกแห่งหนจำนนหมาย
อ่ะแล้วเราเราเราจะไปสระแก้วเปล่า
กูจะเป่าประกาศศักดาแห่งลวดลาย กูมุ่งหมายนำความดีท้าสิ่งไม่ดี กูจะปราบพวกทรพีให้ลาบคาบ กูจะปัดเป่าไอ้พวกหวังไม่ดี
งั้นเราจะไปนี่ไหมล่ะไป งานมันงานพระพรหมวันที่เท่าไหร่
ไอ้พวกสิ้นเนื้อทำเหลวทั้งหลาย ให้มึงรู้สิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนพึงกระทำทั้งที่ว่าเปรตปลาผีสางนางไม้ทั้งหลาย
เออเดี๋ยวเรากลับเย็นก็ได้ เย็นสิบเก้าแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเถอะเราตีไปนู่นเลยไปถ่ายที่เพชรบุรี ใช่
ที่สร้างคิดสิ่งไม่ดีหวังเอาประโยชน์ของมนุษย์
เราก็ไปไปไปพักนู่นไงไปด้วยกันดิ
แอบแฝงมนุษย์เข้าไปเป็นเทพแลมิใช่ องค์พ่อองค์ปู่กูจะปราบให้สิ้นมลาย
เราก็ไปพักนู่นก็ได้ ง่าย
อย่าให้พวกมึงได้เหลือซากสิ้นมลายวายวอดให้ลงกับมือกูทั้งสองข้าง
งานปังมากตอนนี้
แต่ถ้ามึงทำกรรมดี
ยังเลย
คิดดี
เขาจัดสำรับมาให้แล้วกินกับ
สร้างความ
แต่ยังไม่ได้กินไงปาล์มแต่นั่งหลังไป
กูน้อมกราบสรรเสริญ กูยกมือวันทาในจิตใจมึง
ยังไม่ได้กินเลยจัดกับแม่กับปลากับปลานั่งรวมกันตอนนี้จะพามาเชิญ
เทพเทวดานาคนาคาทั้งหลายก็น้อมวันทา
รถกระบะมาครับ
บ้างกูจะไล่เวทมนต์คาถาลงในน้ำมนต์
ไม่เป็นไรมัน ถนัดอยู่มั้งไม่เป็นไรเราเราแต่เช้า
เพื่อจะให้ไอ้พวกกลับใจได้รับอานิสงส์ดื่มกิน
จัดไปครับ
ไอ้พวกสองแง่สองงามดื่มกินแล้วมึงจะละลายตายสิ้นไม่ให้มึงได้เกิด ไอ้มึงไปอยู่ในภพภูมิอันไกลในเมืองนรก ลูกหลานพญาสมิงพรายทั้งหลาย กูจะนำพาลูกหลานกูให้มีชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าภพภูมิแดนไกล กูพญาสมิงพรายไม่เคยทำร้ายรังแกใคร แต่กูจะปกป้องคุณงามความดีของคนเอาไว้ ใครคิดดีทำดีสร้างกุศลดี จะปกป้อง ไอ้ไหนอีใดคิดชั่วมึงต้องวอดวายให้ดับสิ้นดิ้นไม่ได้เกิด
น้อมถวายร่ายรำบูชาองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพราย ได้องค์บรมครูได้โปรดเมตตารับการร่ายรำถวายพุทธบูชาแก่เราลูกศิษย์ลูกหาในวาระการนี้ด้วยเชิญพระพุทธเจ้า
ให้จานโอ๊ตก่อนเลย อะไรกัน ผมทานเมื่อกี้ไปบ้างละ
เจ้าเอ๋ย เสียงคำรามกึกก้องภูผา ทั่วทั้งพันนา ลำน้ำพงไพร เท้า เหยียบพื้นพระสุธา เมืองฤทธา บารมีผู้ทรงบุญ แยกเขี้ยวสองทางปราบมารภัยเล ด้วยบารมีสยบอัปรีจันไร อ้ายอีทั้งหลายจงครองตนในศีลธรรม ผู้ใดก่อกรรม ปูจะเป่าให้วอดวาย อำนาจดวงตา ดังอาทิตย์ทรงกฎ ปลดเปลื้องความทุกข์ปัดเป่าโลกภัย จงอย่าลุ่มหลง ชั่วเป็นดี ทำผิดศีลที ชีวิตบรรลัย
ลูกหลานของกูจะอยู่เย็นเป็นสุข กูจะครอบแผ่นฟ้า กูจะครอบสายสิญจน์กูจะครอบมหาสมุทร กูจะครอบคนดี ให้มีชื่อเสียง ดังก้องเกรียงไกร แผ่ไพศาลทั่วด้าวแดนไทย กูจะคุ้มภัยทั่วทั้งโลกา
สองกรบรรยาย สืบสานเสือลายพาดกร ยอดผู้เฒ่าแต่เก่าก่อน น้อมนำคำสอนพระสัมมาโพธิญาณ ลูกสืบสานบารมีเจ้าปู่เอ๋ย
สาธุการสาธุการองค์การปิทุนาถังอุปปปานังพรณพรโนอาจิตเปสุอาคโตปัญจภวังคิสวานโมพุทธยะวันทนังสิโรเมพุทธเทวันจะนาราเตพรหมเทวตา หะทะเยนารยะกิเจวะทัตวะ โอมปู่เจ้าสมิงพายโอมลึโอมลือ ลือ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 